สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมดอกไม้ที่เราปลูกไว้กันนะคะ มีทั้งจากที่เราปลูกจากเมล็ดเอง แล้วก็จากที่เราซื้อมาค่ะ ดอกแรกอันนี้คือดอกเดซี่สีขาวค่ะ ต้นนี้เราซื้อมาจากใน Shopee ถ้าใครชอบเดซี่เหมือนกันเนี่ย คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ส่วนดอกนี้คือดอกกาซาเนียนะคะ ต้นนี้เราปลูกจากเมล็ดเอง เขาจะแตกกอแล้วก็มีดอกบ่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนดอกนี้คือดอกแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ เราซื้อมาจากใน Shopee ร้านเดียวกับดอกเดซี่ขาวตอนแรกเลยค่ะ ถ้าใครสนใจแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ย เรามีทำคลิปแยกไว้ให้นะคะ รอชมกันได้เลย ส่วนดอกสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือดอกกระดุมทองค่ะ ต้นนี้เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้คุณแม่ถ่ายวิดีโอมาให้นะคะ ต้องขออภัยที่วิดีโออาจจะไม่ชัด แล้วก็อาจจะเวียนหัวไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ต้นนี้เราปลูกลงดินก็1ต้นเท่านั้นค่ะ เขาก็จะแตกพุ่มแตกกอ แล้วก็มีดอกเยอะมากๆค่ะ เรามีทำคลิปการเติบโตของกระดุมทองไว้เป็นคลิปสั้นๆ ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆของวันนี้นะคะ ก็คือถ้าใครชอบเนี่ยฝากไปติดตาม IG ดอกไม้ของเราด้วยนะคะ สำหรับ IG ดอกไม้อันนี้นะคะ เราก็จะอัปเดตรูปดอกไม้ทุกๆวันเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะสอบถามหรือว่าพูดคุยกันก็สามารถ direct มาได้เลย